สิ่งหนึ่งที่เราเห็นในชีวิตประจำวันเป็นเรื่องปกติ แต่จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องแปลกใหม่ของโลกใบนี้ นั่นก็คือ แสงไฟเทียมจากไฟฟ้าในยามค่ำคืนครับ เราทุกคนในยุคนี้ก็คงอยู่กับหลอดไฟกันจนชินจนเป็นเรื่องปกติ จนการมีอยู่ของหลอดไฟเนี่ยเป็นเรื่องที่ธรรมดาสามัญมากๆ บ้านทุกหลังก็ต้องมีใช่ไหมครับ แต่ถ้าคิดดูดีๆแล้วนะครับ ตลอดประวัติศาสตร์โลกกว่า สี่พันห้าร้อย ล้านปี โลกของเราก็เพิ่งมีแสงสว่างในยามค่ำคืน มีการใช้งานอย่างหลากหลายของหลอดไฟมาแค่ราวๆ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีเท่านั้นเองครับ ก่อนหน้านี้ก็คงมีเพียงแค่ตะเกียง คบเพลิง กองไฟ แล้วถ้าก่อนหน้าเหล่าโฮโมก็คงมีเพียงแค่ไฟป่าเท่านั้น ที่จะเป็นแสงสว่างในคืนอันมืดมิด นอกเหนือจากดวงจันทร์ครับ ไฟประดิษฐ์ของมนุษย์หรือว่า Artificial Light ได้เปลี่ยนโลกของเราไปตลอดกาล ทำให้พวกเราโฮโมเซเปียนที่เป็นสิ่งมีชีวิตที่ใช้ชีวิตในโลกสว่าง สามารถใช้ชีวิตในตอนกลางคืนได้ แบบแทบไม่ต่างจากตอนกลางวันเลยครับ ไม่ว่าคืนนั้นจะมืดมิดหรือว่าดึกแค่ไหนก็ตาม เราก็สามารถเดินทางได้ ทำงานได้ หาของกินได้ หรือแม้กระทั่งพบปะเพื่อนฝูง ปาร์ตี้สังสรรค์กันได้ยันสว่าง ซึ่งนี่แหละก็เป็นสิ่งที่แทบเป็นไปไม่ได้เลยในโลกยุคก่อนครับ ตอนนี้บ้านแทบทุกหลังในทุกหัวเมืองใหญ่ของโลก ล้วนแต่มีหลอดไฟใช้กันแล้วทั้งสิ้น ชีวิตเราสะดวกสบายมากกว่าคนสมัยก่อนเยอะ แต่ทั้งหมดนี้ก็มาด้วยสิ่งที่เราต้องแลกเปลี่ยนครับ และคลิปที่เกี่ยวกับแสงแบบนี้ก็ต้องสนับสนุนโดยแว่น Ophtus Ophtus Go Inter collab กับอนิเมะชื่อดังจากญี่ปุ่น และครั้งนี้ Ophtus ก็ทำสินค้าร่วมกับ Spy X Family แล้วสินค้าดาวเด่นในซีรีส์นี้เลยก็คือแว่นแก้มอมชมพูวากุวากุที่ก่อนหน้านี้ก็หมดไปแล้วครับ แล้วกำลังเปิด pre-order ใหม่เร็วๆนี้ ใครอยากได้ก็อย่าลืมไปสั่งจองกันนะครับ และยังมาพร้อมกับแว่นกันแดด Spy Game ที่ใส่เที่ยวใส่ออกงานได้ทุกสถานการณ์ ใส่แล้วเท่ดูดีครับ และแน่นอนว่าเมื่อเป็นแว่น Ophtus ก็ต้องแข็งแรงทนทานตามสไตล์ Ophtus แหละครับ ใครสนใจก็สั่งซื้อได้ที่แฟนเพจ Ophtus หรือถ้าอยากไปดูแว่นรุ่นอื่นก็สามารถไปดูที่หน้าร้านก่อนได้ และถ้าใช้โค้ดส่วนลดสงสัย S O N G S A I ก็จะได้รับส่วนลด หนึ่งร้อย บาท และทำให้เขาสนับสนุนช่องเราไปนานๆครับ เช้ามืดในวันที่ สิบเจ็ด มกราคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ที่เมืองลอสแองเจลิส สหรัฐอเมริกา ได้เกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ขึ้น และนั่นก็ทำให้ไฟดับทั้งเมือง และสิ่งที่น่าแปลกก็คือ ไม่นานหลังจากนั้นก็มีโทรศัพท์มากมายโทรเข้า nine one one กับหอดูดาวประจำเมือง อย่างหอดูดาวกริฟฟิธ โดยสายโทรศัพท์เหล่านั้นบอกว่าพวกเขาได้เห็นสิ่งแปลกประหลาดเต็มท้องฟ้า บ้างก็ว่ามนุษย์ต่างดาวบุกโลก เป็นอะไรที่พวกเขาไม่เคยเห็นมาก่อน ซึ่งสิ่งที่ชาวเมืองลอสแองเจลิสเห็นในเช้ามืดวันนั้นเลยก็คือ ดวงดาวมากมายเต็มท้องฟ้า และวงแขนของกาแล็กซี่ทางช้างเผือก ที่หลายคนไม่เคยเห็นมาก่อนครับ และไม่รู้ว่าท้องฟ้ายามค่ำคืนจริงๆ มันหน้าตาเป็นแบบนี้ นั่นก็เพราะว่าแสงที่มากเกินไปจากตัวเมือง ได้บดบังดวงดาวบนท้องฟ้า ทำให้หลายคนไม่เคยรู้เลยว่าท้องฟ้ายามค่ำคืนจริงๆ มันเป็นยังไง โอเค นั่นคือปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ นะครับ เราคงยังไม่มีสมาร์ทโฟน ไม่มีอินเทอร์เน็ต ที่จะเช็คข้อมูลทั่วโลกได้แบบนี้ แต่ในปัจจุบันเนี่ยผมเชื่อว่าเราทุกคนก็น่าจะเคยเห็นภาพดวงดาวสวยๆแบบนี้กันมาบ้างแล้วครับ แค่หยิบมือถือขึ้นมาเปิด Google ก็เจอแล้ว แต่เชื่อไหมครับว่ามีงานวิจัยของฝั่งอเมริกาพบว่าแม้ในปัจจุบันนี้ก็มีคนอเมริกันราวๆ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่เคยเห็นท้องฟ้ายามค่ำคืนของจริงแบบนี้มาก่อนด้วยตาตัวเองเลยครับ ทำไมเราแทบไม่มีท้องฟ้าที่สวยงามแบบนี้ให้เราได้เห็นทุกมุมเมือง และสาเหตุของเรื่องนี้ก็คือมาจากสิ่งที่เรียกว่า LightPollution หรือมลพิษทางแสงครับ มลพิษทางแสงนี้ถ้าให้พูดตามตำราเลยก็คือแสงประดิษฐ์ที่เกิดจากกิจกรรมของมนุษย์ เช่น ไฟถนน ไฟจากอาคาร และป้ายโฆษณา ที่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและวิสัยทัศน์ในเวลากลางคืน โดยที่แสงเหล่านี้จะกระจายตัวเกินความจำเป็นหรือว่าส่องไปในพื้นที่ที่ไม่เหมาะสม แสงไฟพวกนี้นะครับ มันจะมีโซนที่ส่องสว่างในตำแหน่งที่เราต้องการจริงๆ หรือที่เรียกว่า Useful Light แล้วถัดมามันก็จะมี Glare Zone หรือบริเวณที่แสงรบกวนการมองเห็นหรือทำให้เราไม่สบายตาครับ ถัดไปก็จะเป็น Light Trespass หรือแสงที่ส่องไปในบริเวณที่เราไม่ต้องการ อย่างเช่นไฟบ้านเราส่องไปที่บ้านคนอื่นครับ แล้วสุดท้ายก็จะเป็น SkyGlow ที่แสงส่องขึ้นไปบนท้องฟ้า แล้วเกิดการกระเจิงแสงทำให้ท้องฟ้าเรืองแสงออกมา แล้วการที่ artificial light ของมนุษย์ส่องขึ้นไปบนท้องฟ้านี่แหละ ก็ทำให้เรามองไม่เห็นดวงดาว แม้เวลากลางคืนเราจะเห็นว่ามันมืดนะครับ แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ความมืดที่แท้จริง ท้องฟ้ามันเกิดการกระเจิงแสงอยู่นะครับ เหมือนแสงไฟจากเมืองลอสแองเจลิสที่ทำให้คนในเมืองนั้นไม่เคยรู้เลยว่าท้องฟ้าที่แท้จริงมันเป็นอย่างไร แล้วนี่ก็คือส่วนหนึ่งจากผลกระทบของ LightPollution นั่นแหละครับ โดยในปัจจุบันนี้ก็มีเมืองที่มีปัญหา LightPollution มากมาย ที่ใกล้ตัวเราที่สุดเลยก็คือสิงคโปร์ครับ ที่ทั้งประเทศไม่มีเขตฟ้ามืดเลยแม้แต่น้อยครับ หรือหลายๆเมืองในอินเดียก็มีแสงมากเกินไป รวมถึงในกรุงเทพก็เป็นหนึ่งในเมืองที่มีแสงมากเกินไปด้วยนะครับ แต่ยังโชคดีที่ประเทศไทยยังมีพื้นที่ที่มี LightPollution ต่ำนะครับ ไม่เหมือนสิงคโปร์ที่ทั้งประเทศมี LightPollution สูงทั้งหมดเลยครับ แล้วในปี สองพันหนึ่ง นักดาราศาสตร์ชาวอเมริกันที่ชื่อว่า จอห์น อี บอเทล ก็ได้คิดมาตรวัดที่ชื่อว่า Bortle Scale ที่ใช้วัดความมืดของท้องฟ้ายามค่ำคืน โดยพิจารณาจากระดับมลพิษทางแสงในพื้นที่ต่างๆ โดยมีทั้งหมด เก้า ระดับ โดยระดับที่หนึ่งก็คือท้องฟ้าที่มืดสนิทมองเห็นดวงดาวได้ชัดเจน แล้วยิ่งเลขเพิ่มขึ้นก็คือมลภาวะทางแสงเพิ่มขึ้น จนระดับ เก้า ก็คือมลภาวะทางแสงมากที่สุด โดย Bortle Scale นี้ก็มีไว้เพื่อช่วยนักดาราศาสตร์และผู้ชื่นชอบในการดูดาว ประเมินคุณภาพของท้องฟ้าในพื้นที่ของตัวเองครับ สำหรับกรุงเทพแล้วแน่นอนว่าเมื่อแหงนหน้ามองท้องฟ้าในยามค่ำคืน เราจะเห็นดวงดาวน้อยมากๆ จะเห็นแต่ดวงดาวที่อยู่ใกล้ๆ ดาวเทียมและก็เครื่องบินเสียมากกว่าครับ ซึ่งกรุงเทพมหานครนั้นก็มี Bortle Scale อยู่ในระดับ แปด สำหรับกรุงเทพรอบนอกนะครับ และมีระดับ เก้า สำหรับกรุงเทพชั้นในครับ ซึ่งก็เป็นระดับสูงสุดเลยเมืองหลวงเราไม่แพ้ชาติไหนจริงๆครับ แล้วถ้าคนกรุงเทพอยากดูดาวในที่ที่ใกล้ๆหน่อย ก็จะมีหอดูดาวเฉลิมพระเกียรติฉะเชิงเทราที่มี Bortle Scale ระดับ สี่ หรืออีกที่หนึ่งก็คืออำเภอปากช่อง นครราชสีมา ที่มี Bortle Scale ประมาณ สี่ถึงห้า ครับ ผมมีเพื่อนอยู่ชมรมดาราศาสตร์ปากช่องที่ถ่ายภาพดวงดาวสวยๆออกมามากมายเลยครับ รูปภาพเหล่านี้ล้วนถ่ายที่อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมาทั้งหมดเลยครับ รวมถึงภาพดาวพฤหัสและดวงจันทร์ ไอ โอ นี้ก็ด้วย ก็ถ่ายจากอำเภอปากช่องเช่นกันครับ รวมถึงเพื่อนผมก็ยังมีงานอดิเรกติดตามดาวเคราะห์น้อยอยู่เรื่อยๆ ซึ่งต้องอาศัยท้องฟ้าที่มืดพอถึงจะทำอะไรแบบนี้ได้ครับ นักดูดาวนักถ่ายภาพดวงดาวทั้งมืออาชีพและมือสมัครเล่นที่ผมรู้จัก ก็ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า LightPollution ของประเทศเราและทั้งโลกกำลังสูงมากขึ้นทุกวัน พื้นที่ที่มืดพอจนสามารถดูดาวได้ก็น้อยลงเรื่อยๆ ที่ต่างประเทศก็มี International DarkSky Association ที่เป็นองค์กรคอยอนุรักษ์พื้นที่มืดให้สำหรับเราดูดาวได้อยู่นะครับ ส่วนในไทยก็มีนาริตหรือสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติที่รณรงค์เรื่องนี้อยู่เหมือนกัน ในเว็บ DarkSky ดอท นาริต ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ก็มีข้อมูลบอกว่าเขตอนุรักษ์ท้องฟ้ามืดในประเทศไทยมีที่ไหนบ้าง ใครอยากสัมผัสความมืดและดวงดาวที่สวยงาม ก็เข้าไปดูกันได้นะครับ หรืออีกแหล่งความรู้ที่น่าสนใจก็อย่างเช่นเพจ DarkSky Thailand ใครสนใจเรื่องนี้ก็เข้าไปติดตามและเข้าไปอ่านกันได้นะครับ โดยแหล่งดูดาวสวยๆในไทยก็อย่างเช่น อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ อุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน และอุทยานแห่งชาติเขาสก ที่มี Bortle Scale อยู่ระดับประมาณ สามถึงสี่ ซึ่งก็ถือว่าดูดาวได้สวยมากๆแล้วครับ และเป็นอันดับต้นๆของประเทศไทยด้วยครับ ส่วนสถานที่ที่มืดที่สุดในโลกที่ผมค้นข้อมูลเจอก็คือ เขตอนุรักษ์ธรรมชาติ นามิบแลนด์ ประเทศนามิเบีย บริเวณนั้นอยู่ในพื้นที่ทะเลทราย ที่ห่างไกลจากเมืองและแสงประดิษฐ์โดยสิ้นเชิงครับ โดยพื้นที่นี้ก็มี Bortle Scale อยู่ระดับ สอง ครับ แต่ที่นี่ก็อาจจะเดินทางยากไปหน่อย ดังนั้นก็มีที่ที่มืดรองลงมาที่คนจะไปเที่ยวเยอะหน่อยก็คือ เขตอนุรักษ์ท้องฟ้ามืด อาโอลากิ แมคเคนซี ที่นิวซีแลนด์ ที่มี Bortle Scale อยู่คลาส สอง เหมือนกันครับ ซึ่งก็เป็นที่ที่นักท่องเที่ยวมาดูดาวเป็นอันดับต้นๆของโลก ถึงแม้ที่นี่จะมีคุณภาพท้องฟ้าที่ยอดเยี่ยมและปราศจากมลพิษทางแสง แต่พื้นที่บริเวณนี้ก็อยู่ในเขตที่มีภูเขาและทะเลสาบ ทำให้มีการสะท้อนแสงจากพื้นที่โดยรอบเล็กน้อย มันก็เลยเป็นรองเขตอนุรักษ์ธรรมชาตินามิบแลนด์อยู่นิดหน่อยครับ หรือถ้าคนไทยเราที่ชอบไปเที่ยวญี่ปุ่นนะครับ ที่ญี่ปุ่นก็มีหมู่บ้านแห่งดวงดาวที่ชื่อว่า หมู่บ้านอาจิ จังหวัดนากาโนะ ที่เดินทางได้ไม่ยาก ที่นั่นจะมี Bortle Scale อยู่ประมาณ สองถึงสาม ถ้าอยากดูดาวสวยๆที่ญี่ปุ่นก็ไปที่นั่นได้ครับ แต่ในปัจจุบันนี้สถานที่แบบนี้ก็เริ่มน้อยลงเรื่อยๆแล้วครับ ถ้าไม่อนุรักษ์รักษาไว้ LightPollution ไม่ได้มีปัญหาแค่กับการดูดาวเพียงอย่างเดียวนะครับ แต่มันยังมีปัญหาต่อการศึกษาทางดาราศาสตร์และจักรวาลวิทยาด้วย การที่เรารู้เรื่องราวต่างๆของจักรวาลนี้ ก็เกิดจากการที่เรามองออกไปนอกโลกของเรา อย่างเช่น เรารู้ว่าทางช้างเผือกไม่ใช่กาแล็กซี่เดียวในจักรวาล ก็เพราะว่าฮับเบิลมองออกไปข้างนอก แล้วเห็นกาแล็กซี่แอนโดรเมดา แล้วที่เรารู้ว่าจักรวาลของเรากำลังขยายตัวอยู่ ก็เพราะว่าฮับเบิลมองเห็น redshift นั่นแหละครับ หรือแม้แต่ที่เรายืนยันการเกิดขึ้นของบิ๊กแบงได้ ก็มาจากการค้นพบ Cosmic Microwave Background นั่นแหละครับ องค์ความรู้มากมายของมนุษยชาติ ก็มาจากการที่เรามองออกไปบนท้องฟ้านั่นแหละครับ แล้วนักวิทยาศาสตร์ก็มีอุปกรณ์หนึ่งที่ชื่อว่าสเปกโทรกราฟที่เป็นเครื่องมือในการใช้แยกแยะและวิเคราะห์แสงจากแหล่งกำเนิดในอวกาศ อย่างเช่นดาวฤกษ์ ดวงอาทิตย์ หรือว่าวัตถุในอวกาศครับ โดยการทำงานของมันจะกระจายแสงออกเป็นสเปกตรัมหรือว่าสีต่างๆ ที่มีช่วงความยาวคลื่นที่แตกต่างกัน แล้วสเปกตรัมสีของวัตถุในอวกาศ ก็สามารถบอกอะไรเราได้หลายอย่างเกี่ยวกับวัตถุนั้นครับ อย่างเช่น มวล ส่วนประกอบทางเคมี อุณหภูมิ ความสว่าง แล้ว LightPollution นี่แหละก็ทำให้เจ้าสเปกโตรกราฟนี้ทำงานเพี้ยนครับแล้วถ้า LightPollution ยังคงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแบบนี้ ในอีกร้อยปีข้างหน้า ลูกหลานเราจะศึกษาอวกาศได้ยากขึ้นเรื่อยๆ และภาพกาแล็กซีทางช้างเผือกแบบนี้ ก็จะกลายเป็นของหายากไปในที่สุดครับ แล้วนี่ก็เป็นหนึ่งในสาเหตุที่เราต้องส่งกล้องโทรทัศน์อวกาศออกไปนอกโลก เพื่อหลบและหลีกเลี่ยง LightPollution พวกนี้แหละครับ แต่มันก็ไม่ได้แก้ปัญหาได้ทั้งหมด เรายังคงต้องการกล้องโทรทัศน์อวกาศบนโลกเราอยู่ดีครับ โอเค เรื่องการศึกษาอวกาศหรือว่าวิทยาศาสตร์อาจจะฟังดูไกลตัวสำหรับบางคนนะครับลองมาดูที่ใกล้ตัวเราบ้าง LightPollution ก็มีผลกับสิ่งมีชีวิตสิ่งแวดล้อม แล้วก็ระบบนิเวศเหมือนกันครับ ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดแล้วก็ในสื่อพูดกันบ่อยมากๆเลยก็คือ เต่าทะเลครับ ลูกเต่าทะเลหลังจากฟักออกมาจากไข่แล้ว มันจะใช้แสงจันทร์แล้วก็แสงจันทร์ที่กระทบกับทะเล เป็นตัวนำทางในการเดินทางลงทะเลครับ แต่แสงไฟเทียมมากมายที่มนุษย์สร้างขึ้น ก็ทำให้เต่าทะเลหลงทาง เดินขึ้นฝั่ง โดนนักล่าจับกิน โดนรถทับ หรือแม้แต่แห้งตายครับสิ่งมีชีวิตอีกชนิดอย่างนกเฉียวทะเลหรือว่า shearwater ก็จะวางไข่เฉพาะในที่ที่มืดมิดเท่านั้น หรือในคืนที่มืดจริงๆเท่านั้น มันก็คงวิวัฒนาการมาให้เลือกที่มืดๆเพื่อให้นักล่ามองเห็นได้ยากใช่ไหมครับ และพอมีแสงสว่างรบกวนมากๆ นกเฉียวทะเลก็จะไม่ค่อยวางไข่ นอกจากนี้ครับนกเฉียวทะเลก็ยังเดินทางโดยใช้แสงจันทร์นำทางเช่นกัน และถ้ามีแสงจากมนุษย์ที่อยู่ริมทะเลเกิดขึ้น นกเฉียวทะเลก็จะหลงทางบินวนรอบแสงนั้นจนหมดแรง แล้วก็ตกลงมาตายเป็นจำนวนมากครับพอพูดถึงนกแล้วก็จะมีนกอพยพที่ใช้แสงนำทางเหมือนกันครับ จากข้อมูลที่ผมเจอเลยก็คือที่อเมริกามีนกอพยพหลงเข้ามาในเมืองเพราะแสงไฟเป็นจำนวนมาก และในปีปีหนึ่งพวกมันก็บินชนตึกตายปีละเป็นล้านตัวเลยทีเดียวครับ จากเรื่องราวบนท้องฟ้าก็กลับมาที่เรื่องราวบนผิวดินบ้างครับ ด้วงมูลแอฟริกาก็ใช้ดวงจันทร์ในการนำทางเพื่อที่มันจะได้เดินเป็นเส้นตรงปั้นมูลสัตว์ให้กลายเป็นทรงกลมได้แล้วพอมีแสงมารบกวนมันก็จะเดินเบี้ยวและไม่สามารถปั้นมูลสัตว์ให้เป็นทรงกลมได้ครับและในบางกรณีการมีแสงไฟเทียมเนี่ยก็ทำให้ระบบนิเวศนั้นเปลี่ยนแปลงไปเลยก็ได้สิ่งมีชีวิตบางชนิดสามารถหายไปจากระบบนิเวศนั้นได้เลยครับเรารู้ว่าแมลงหลายชนิดชอบตอมไฟใช่ไหมครับมันก็เหมือนกับนกเฉียวทะเลนั่นแหละครับมันไม่ได้ชอบไฟหรอกครับมันแค่หลงทิศแล้วก็บินวนไปวนมาจนมันตายในที่สุดครับแล้วจากการศึกษาในปี สองพันหนึ่ง ที่ยุโรปหลังจากที่มีไฟเทียมที่มีแมลงมาตอมแบบนี้ตามที่สาธารณะมากๆปรากฏว่าค้างคาวเกือกม้าขนาดเล็กหรือว่า Lesser Horseshoe Bat ในพื้นที่ก็มีจำนวนน้อยลงเรื่อยๆจนหายไปจากระบบนิเวศในที่สุดหลงเหลือเพียงค้างคาว Pipistrelle ค้างคาวอีกชนิดหนึ่งในพื้นที่เท่านั้นจากการศึกษาพบว่าค้างคาวเกือกม้าขนาดเล็กเป็นค้างคาวที่มีความไวต่อแสงมากๆมันไม่ชอบแสงแล้วอาหารที่มันกินอย่างแมลงก็ชอบไปกองอยู่ที่หลอดไฟทำให้มันเข้าไปกินไม่ได้ครับในขณะที่ค้างคาว Pipistrelle มีความไวต่อแสงน้อยกว่ามันเลยเข้าใกล้หลอดไฟได้มากกว่ามีโอกาสกินแมลงได้มากกว่าแล้วพอเวลาผ่านไปค้างคาว Pipistrelle ก็ชนะการแข่งขันในการหาอาหารทำให้ค้างคาวเกือกม้าขนาดเล็กลดจำนวนลงจนหายไปในที่สุดครับอย่างที่ได้คุยกันไปในตอนต้นคลิปนะครับตลอดประวัติศาสตร์วิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตหลายพันล้านปีมันมีสิ่งมีชีวิตที่หากินตอนกลางคืนและสิ่งมีชีวิตที่หากินตอนกลางวันและเราก็เพิ่งมีแสงไฟตอนกลางคืนจำนวนมากแบบนี้แค่ราวๆหนึ่งร้อยห้าสิบปีที่ผ่านมาเท่านั้นเองครับสิ่งมีชีวิตก็ยังปรับตัวไม่ได้แล้วแน่นอนว่ามนุษย์โฮโมเซเปียนก็อยู่ใน list รายชื่อสิ่งมีชีวิตที่ออกหากินตอนกลางวันที่มีปัญหากับแสงตอนกลางคืนเหมือนกันครับ basic ที่สุดเลยก็คือมนุษย์เรามี circadian rhythm หรือว่าจังหวะชีวภาพรายวันหรือก็คือระบบที่ควบคุมวงจรชีวิตในร่างกายของเราให้มีชีวิตปรับตามรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ร่างกายเราจะรู้ว่าควรทำอะไรเมื่อไหร่ก็มาจากแสงและความมืดของสิ่งแวดล้อมครับโดยจังหวะชีวภาพแบบนี้ก็มีบทบาทสำคัญในกระบวนการการทำงานของร่างกายมากมายครับอย่างเช่นการนอนการหลับการตื่นการผลิตฮอร์โมนและการเผาผลาญพลังงานการที่เราเห็นแสงสว่างตอนกลางคืนก็ทำให้ circadian rhythm ของร่างกายเราผิดเพี้ยนครับร่างกายจะเข้าใจว่ากลางคืนเป็นกลางวันแล้วก็ทำให้ระบบต่างๆที่เราพูดมาเนี่ยรวนได้ครับแล้วก็มีปัญหาสุขภาพหลายอย่างตามมาอย่างเช่นโรคนอนไม่หลับโรคอ้วนแล้วก็มีงานวิจัยออกมาด้วยว่าอาจจะเพิ่มความเสี่ยงการเป็นมะเร็งมากขึ้นด้วยนะครับ ฮอร์โมนเมลาโทนินในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมก็เป็นฮอร์โมนที่เหมือนกับสัญญาณแห่งความมืดของร่างกายเราเมื่อตกกลางคืนความมืดก็จะทำให้ร่างกายสร้างฮอร์โมนนี้ออกมา มันทำให้เราง่วงแล้วก็พร้อมนอนครับ แต่ถ้ากลางคืนของเรามีแสงอยู่เยอะมากๆ ร่างกายเราจะแทบไม่สร้างฮอร์โมนเมลาโทนินมาเลยครับ เพราะมันคิดว่านี่คือเวลากลางวัน ทำให้เรานอนหลับยากขึ้นครับ ยิ่งเดี๋ยวนี้แล้วก็มักจะเอาแสงมาจ่อที่ใกล้ตาก่อนนอนมากๆเลยครับ ซึ่งมันก็ทำให้เรามีปัญหาในการนอนไม่หลับ แล้วก็มีปัญหาสุขภาพหลายอย่างตามมาครับ โดยเฉพาะจอ แอล อี ดี เนี่ย มันก็มีสัดส่วนของแสงสีฟ้า แสงที่มีผลต่อการยับยั้งการสร้างเมลาโทนินมากที่สุดด้วย แนะนำว่าอย่าจ้องจอมือถือก่อนนอน หรือถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็ใช้โหมดตัดแสงสีฟ้า หรือไม่ก็ใช้แว่น Ophtus เป็นตัวช่วยนะครับ แล้วเราจะทำยังไงกับปัญหา LightPollution ดีล่ะ แน่นอนว่ามลพิษทางแสงเนี่ยก็เป็นปัญหาที่มีความพิเศษเฉพาะตัว มันไม่เหมือนกับปัญหามลพิษอย่างอื่น อย่างขยะ ก๊าซพิษ หรือว่าโลกร้อนครับ ที่พวกนี้ต้องใช้เวลาในการแก้ปัญหานานมากๆ ในขณะที่เราสามารถแก้ปัญหามลพิษทางแสงได้จากการกดปุ่มเพียงเท่านั้นครับ แต่การแก้ปัญหามลพิษทางแสงเนี่ยไม่ได้แปลว่าเราจะหยุดใช้ไฟหยุดใช้หลอดไฟตอนกลางคืนแล้วกลับไปสู่ยุคหินนะครับ หรือว่าพอกลางคืนให้เข้านอนเท่านั้นห้ามทำกิจกรรมอะไรทั้งสิ้น มันไม่ใช่อย่างนั้นครับ มลพิษทางแสงหลักๆมันมาจากแสงสว่างส่วนเกิน แสงที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์ แสงที่ส่องไปยังพื้นที่ที่ไม่ควรส่อง อย่างเช่นท้องฟ้าครับ เราอาจจะทำอะไรกับเสาไฟสาธารณะไม่ค่อยได้ครับ นั่นเป็นเรื่องของชุมชนเรื่องของรัฐบาล แต่ว่าเราสามารถเริ่มได้จากไฟบ้านเราครับ เราสามารถใส่ฝาครอบไฟให้แสงอยู่ในพื้นที่ที่เราต้องการเท่านั้น ไม่ส่องไปยังเพื่อนบ้านหรือว่าส่องไปยังท้องฟ้า ต่อมาเราก็เลือกใช้แสงที่มีอุณหภูมิสีที่อุ่นกว่า ที่มี LightPollution ที่น้อยกว่าครับ แล้วเรายังสามารถปรับแสงให้ไม่สว่างจนเกินไปได้ เราจะใช้ความสว่างเท่าที่จำเป็น และปิดไฟเมื่อเลิกใช้งานครับ ที่อเมริกาและประเทศอื่นอีกบางประเทศ ก็จะมีชุมชนที่เรียกว่า DarkSkyCommunity ที่จะเป็นชุมชนที่พวกเขาพยายามจะอนุรักษ์ฟ้ามืดไว้ทั้งชุมชนเลยครับ โดยใช้วิธีอย่างที่เราพูดกันไปเมื่อกี้นั่นแหละครับ ใครที่มีบ้านอยู่ในชุมชนนี้ ก็แค่เปิดประตูบ้านออกมา เราก็จะเห็นดวงดาวที่สวยงามบนท้องฟ้าได้เลยครับ แล้วจากการค้นข้อมูลตอนที่อัดคลิปนี้นะครับ ก็มีชุมชนที่ได้รับการรับรองจาก International DarkSky Association กว่า ห้าสิบ ชุมชนทั่วโลก ให้ชุมชนนั้นเป็น DarkSkyCommunity สำหรับเสาไฟแบบสาธารณะเนี่ย ให้เราดูรูปภาพเสาไฟทั้ง ห้า แบบนี้ดูนะครับ นี่จะเป็นแนวทางการลด LightPollution เรียงจากแย่ที่สุดทางด้านซ้ายไปดีที่สุดที่อยู่ทางด้านขวา หรือก็คือเสาไฟเบอร์ ห้า นะครับ ที่เป็นการใส่ที่ครอบไฟและเปิดปิดไฟตามเวลาที่ใช้ หรือใช้ motion sensor นะครับโดยตอนนี้เสาไฟสาธารณะส่วนใหญ่ในประเทศไทยเราเนี่ยก็ยังเป็นแบบที่สองและแบบที่สามอยู่นะครับ ถ้าเราสามารถเปลี่ยนไปแบบที่สี่หรือแบบที่ห้าได้ เราก็จะลด LightPollution ได้อีกเยอะเลยครับ แถมเรื่องนี้ก็ยังมีผลทางอ้อมด้วยนะครับ คือแบบที่สี่กับแบบที่ห้าเนี่ยจะใช้ไฟฟ้าน้อยลง โดยยังได้ความเข้มข้นแสงในพื้นที่ที่ต้องการเท่าเดิมอยู่ครับ พอใช้ไฟน้อยลงแล้ว กระบวนการสร้างไฟฟ้าจากน้ำมันและถ่านหินก็จะลดลงด้วย ลดการผลิตก๊าซเรือนกระจก หรือเราก็สามารถเอาพลังงานส่วนเกินนี้ ไปใช้ในด้านอื่นที่มีประโยชน์กว่าการส่องแสงไปในที่ที่ไม่ต้องการได้ครับ มีงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ที่น่าสนใจอยู่อันนึงนะครับ นั่นก็คือการทำถนนเรืองแสงครับ ซึ่งสิ่งประดิษฐ์นี้อาจจะช่วยลดการใช้ไฟถนนลง แต่ยังคงความปลอดภัยให้กับคนใช้ถนนได้เหมือนเดิมครับ ซึ่งนี่ก็เป็นวิธีที่น่าสนใจในการลด LightPollution เหมือนกันครับ แต่แน่นอนละครับว่าก็ต้องมีประเด็นเรื่องกลางคืนสว่างไว้ก่อนปลอดภัยกว่า สมมติว่าผู้หญิงเลิกงานกลางดึก ต้องเดินกลับบ้านคนเดียวในที่มืดๆทางเปลี่ยวๆ มันก็อันตรายใช่ไหมครับ มันก็เป็นประเด็นที่ต้องถกกันต่อไปว่าจะหาวิธีแก้ปัญหาที่เหมาะสมอย่างไร ซึ่งในคลิปนี้ผมจะไม่ได้มาคุยในเรื่องนี้ครับ แต่ถึงยังไงแล้ว LightPollution หรือว่ามลพิษทางแสง ก็เป็นสิ่งที่มีอยู่จริง มันกระทบกับเราทั้งเรื่องการศึกษาดวงดาว ระบบนิเวศ สิ่งมีชีวิต รวมถึงกระทบกับสุขภาพเราด้วยครับ มันยังคงเป็นปัญหาที่เราก็ต้องหาทางแก้กันต่อไปครับ ผมก็อยากให้บ้านของผมเนี่ยที่พอเปิดประตูบ้านออกมาแล้ว ผมมองเห็นแขนของกาแล็กซี่ทางช้างเผือกเหมือนกันนะครับ มันคงจะสวยงามมากๆเลยครับ นีล เดอกราส ไทสัน นักฟิสิกส์ดาราศาสตร์ชื่อดังชาวอเมริกัน เคยเขียนบทความที่ชื่อว่า The Cosmic Perspective ที่แปลเป็นไทยได้ประมาณว่า เมื่อคุณเงยหน้ามองท้องฟ้ายามค่ำคืน คุณจะได้สัมผัสถึงความตัวเล็กของตนเอง ท่ามกลางจักรวาลอันกว้างใหญ่ไพศาล มันเปรียบเสมือนการปลดเปลื้องอัตตาให้เบาบางลง การปฏิเสธที่จะเปิดใจรับรู้ความรู้สึกนี้ ไม่ว่าจะโดยเจตนาหรือไม่ก็ตาม เปรียบได้กับการไม่ได้ใช้ชีวิตอย่างเต็มเปี่ยม ในความหมายของการเป็นมนุษย์อย่างแท้จริง และนี่ก็คือเรื่องราวอย่างย่อของ LightPollution หรือว่ามลพิษทางแสงที่เราได้นำเอามาฝากกันในวันนี้นะครับ ถ้าใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้ดูมาถึงตรงนี้ อย่าลืมเช็คดูหน่อยว่ากดไลค์กด Subscribe ให้ช่องนี้แล้วหรือยังนะครับ ถ้ายังอย่าลืมกดด้วย แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพราะเดี๋ยวนี้อัลกอริทึมของ YouTube โหดมากๆครับ ถ้าไม่กดกระดิ่งแจ้งเตือนบางทีเราจะหายไปจากหน้าฟีดของเพื่อนๆเลยครับ แล้วใครที่ชอบเนื้อหาแบบไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกพวกเราได้ครับ โดยเรื่อง LightPollution เนี่ยก็นำมาจากคอมเมนต์ของเพื่อนๆที่แนะนำกันเข้ามาเช่นกันครับ แล้วใครที่อยากสนับสนุนช่องนี้ไปมากกว่านี้ก็สามารถกดสมัครสมาชิกหรือว่ากดปุ่ม Super Thanks ได้เลยนะครับ โดยยอดสนับสนุนจากเพื่อนๆทุกคนเนี่ยก็จะกลายเป็นค่าตัวค่าข้าวค่ากาแฟของทีมงานคนช่างสงสัยครับ ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะครับที่ฟังมาถึงตรงนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า และเหมือนเดิมครับอย่าลืมช่างสงสัยเข้าไว้นะครับ สวัสดีครับ